สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับไส้กรอก ใส่น้ำมันมะกอกลงกระทะตามด้วยกระเทียมจีนสับ ผัดให้หอมแล้วตามด้วยหอมใหญ่สับละเอียด จากนั้นเติมหมูสับลงไปผัดให้หอม ใช้ตะหลิวขยี้ขยี้หมูสับไม่ให้หมูสับเป็นก้อน ไปพามะเขือเทศสับที่นอนรอใส่ต่อเลย ปรุงรสด้วยดอกเกลือซีอิ๊วขาวและน้ำตาลทรายไม่ขัดสี ผัดพอเข้ากันดี เติมพริกไทยขาวป่นสักเล็กน้อย และตามด้วยซอสมะเขือเทศอิตาลีจะให้ความหวาน ใส่ซอสมะเขือเทศไทยสักหน่อยจะให้ความเปรี้ยว เพิ่มความหอมด้วยเนยแท้สักเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอมแบบเดือดปุดๆ พาไส้กรอกที่หั่นแล้วมาลงได้เลย ทีเด็ดเลย ออริกาโน่ใส่เยอะๆ เสร็จแล้วจัดจานด้วยสปาเกตตี้เส้นเล็ก ใช้ที่คีบหมุนๆ เพื่อจัดจานจะได้สวยๆหน่อย ระหว่างที่รอจัดจานไปตัดโรสแมรี่หน้าบ้านที่ปลูกเองมาไว้จัดจานกัน ตักซอสราดอย่ามัวรอช้า โรยออริกาโน่ใส่หน่อยจะได้หอมๆ